สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้มารับน้องภักดีหลังเลิกเรียนครับ วันศุกร์ นี่ครับน้องภักดีกับเพื่อน เล่นของเล่นก่อนกลับบ้านครับ ไม่มุดข้างล่างเหรอลูก ฮะ น้องภักดีกับเพื่อนกัปตัน คนนี้ชื่ออะไรลูกเพื่อนผู้หญิงเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรคนละห้องเหรอ ละ คนละห้อง
อุ้มหน่อยดิลงไม่ได้
ไม่อุ้มแล้วเนาะอุ้มทำไม เล่นเลย ถ่ายรูปหน่อยนี่ ภักดีกับเพื่อนๆ
และ ติดถึงห้องเลยนะ ว่าตรงนี้ก็ร้อนอ่ะ
ไม่เล่นนานนะลูกแป๊บเดียวก็กลับนะ
ร้อนอ่ะพ่ออุ้มเลย ร้อนจัง
กระโดดลงเลย <laughs>
อุ้มเลยดิ
นู่นเจ้านายอยู่นู่นลูก นู่น เรียกเถอะ
พ่อลงหน่อย
หลังเลิกเรียนครับเล่นของเล่นก่อน นะครับ โรงเรียนของน้องภักดี ตรีมันดาพิทักษ์สกูล เป็นโรงเรียนชั้นอนุบาล1ถึงอนุบาล3ครับ ของเจ้านายมาแล้วลูก <laughs> พอดีเสียงดังกว่าเพื่อนนะ สนุกกันใหญ่เลยครับ ภักดีกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนกัปตันเพื่อนเจ้านาย
โอ้ย
ขี่เสือลูกขี่หลังเสือ
เสือ
ฮะ
จะกินลาบ
โอ้เสือกินลาบด้วยลูก อ๋อพอดีขึ้นเลย ขึ้น3ได้ไหม
ได้3 คัน
ขึ้นได้3คนไหม โอ้
คนเลย
พี่เสือไม่หนักแล้วเนี่ย
1 2 3
เดี๋ยวพี่เสือหลังหักนะ
ลงนี่ตัน
<laughs> เดี๋ยวพี่เสือหลังหักลูกอ๋อลงแล้ว ได้เดี๋ยวพี่เสือหลังหักลูก อันนี้ตัวอะไร อันนี้เขาเรียกตัวอะไร ฮะใช่หมูเด้งเปล่า แรดใช่ไหมลูกใช่ ใช่ ครับสนุกกันใหญ่เลยครับ
ไข่ ไข่แล้ว โอ้ย
น้องภักดีกับเพื่อนเล่นก่อนกลับบ้านครับ
ไม่ได้
พอดีปิดคลิปไปห้อยแล้ว พอดีปิดคลิปไปห้อยแล้ว
ติดตามกำลังใจให้ช่องเราไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับว้าว <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ